Hello YouTube <laughs> วันนี้เรากับเกม LINERangers ซีซั่น4
โอ้ย
หรือ3ไม่รู้นะครับ
State Machine Sally
วันนี้เราอยู่กับตัวใหม่เดมจี SALLY นะครับ ซึ่งตัวดำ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 มากครับ SALLY พี่แกไปปรับโฉมใหม่นะครับ อัปเกรดหุ่นยนต์ตัวเองทำไมสีดำขนาดนี้
บอกว่าไว้อะไรในหลวงครับ
เอ๊ะ
<laughs>
ขนาดนั้น
รอเล่นรอเล่น
โอเคครับ จับกักชากันเลยนะครับ
6 6-1หรือเปล่าหรือว่าแค่
6+1ผมจะจับด้วยนะครับ จับตอนวันอาทิตย์นะครับ กบรับกบแดงกบดำครับ ผมจะได้เอาไปอัพ
ทำไมครับทำไมคุณไม่จับคริสต์มาสเลยครับ
ขี้เกียจครับ ยังไงผมก็ได้บี้คืนเยอะอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ครับแค่นี้แหละครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ ผมดวงตกอยู่แล้วครับ
แต่ไงดวงไม่ตกเพราะเมื่อกี้อย่านะโอ้โหเอาสมุดภาษาไทยของกูทำไม
โอเคครับนั่นแหละครับยืนยันแล้วครับว่าจับครั้งเดียวครับ ฟังเสียงก็รู้แล้วครับ เอ้ยอย่าเพิ่งเปิด มันลุ้นนะ
เช็ดจะ
มันมองไม่เห็นครับเพราะมันหนาเกินไปสลับกระดาษ เราจะดูด้านนี้นะครับสำหรับครั้งนี้
โอเคซูมโอเคดูครั้งนี้นะครับดูด้านนี้นะครับโอเคแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเปิดออกมานะครับอย่าเปิดออกมารวดเดียวนะครับเปิดทีละนิดทีละนิดถึงจะรู้ตัวก็ตามก็เปิดทีละนิดนะครับ
อุ้ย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 
โอ้
อ๋อลุ้นเว้ย
ลกเลย
สำหรับ คนที่คิดว่าการเปิดช้าๆแบบนี้มันน่าเบื่อ ผมขอบอกเลยนะครับว่าผมจะเปิดมีปัญหาไหม
คือมันรุนมากเลยโอ้ตัวเล็กตัวเล็กตัวนี้มันเล็กมาก
เกลี่ย โอ้โห สีดำดำกาล่าแม่มดแดง
แดง
เอ๊ะ
ปาหนังสือทิ้ง
เฮ้ยจะเอาจะดักฉันทำไม
เจอดีครับ โคตรไม่คุ้ม
Prepare to get wrecked. Goodbye
Goodbye son.
forever.
Goodbye son worship merge สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอีกแล้ว